สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันอาทิตย์ที่เจ็ดตุลาคมสองวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ก็เป็นที่โจษจันกันนะครับเรื่องของ เข็มกลัด VVIP ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสดูกันนะครับว่าเอ๊ะทำไม ทำไมท่านอ้นนะครับกับนายกทักษิณ แล้วก็บรรดา คณะรัฐมนตรีต่างๆนะครับถึง ใช้เข็มกลัดนี้นะครับใช้เข็มกลัดนี้ และเป็นเข็มกลัดอะไรนะครับเออ เป็นสัญลักษณ์อะไร ถึง ถึงใส่กันนะครับถึงเอามากลัดกัน และใครที่จะกัดได้และเขามีมายังไงนะครับเออแฟนรายการนะครับ นี่ท่านอ้นก็ก็ใช้เข็มกลัดนี้นะครับ นายกทักษิณก็ใช้เข็มกลัดนี้วันที่เดินทางเข้าประเทศเมื่อ วันอังคารที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ท่านนายกประยุทธ์นะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา วันที่มอบดอกไม้ ให้ท่านเศรษฐานายกนะครับนี่ภาพประวัติศาสตร์เลยครับ นายกสองท่านมาเจอกัน ก็เป็นวันเริ่มต้นสงครามแบ่งสี จบลงแล้วนะครับนี่ฮะท่านก็ เนี่ยเข็มกลัดเหมือนกันเลย อ้าวนายกเศรษฐาก็เข็มกลัดเหมือนกันเอาล่ะแล้วเป็นเข็มกลัดอะไรนะ นี่ครับอันนี้ พรรคก้าวไกลเนาะ พรรคก้าวไกลก็เข็มกลัดเหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนกันเหมือนกันเข็มกลัดเหมือนกัน คณะก้าวไกลบอกเข็มกลัดกายสิทธิ์ติดแล้วได้เป็นนายก บางคนติดแล้วไม่ต้องนอนคุกตอนนี้รู้แล้วว่าพิธา ทำไมไม่ได้เป็นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่า เป็นเข็มกลัดอะไรแล้วใครได้ใช้บ้างนะครับ อ่ะอันนี้ก็ อันนี้พรรคเป็นธรรมนะใช่ไหมคุณกันวีใช่ไหมครับ อีกท่านหนึ่งผมไม่รู้จัก ก็ติดเข็มกลัดนี้เหมือนกันอ่ะ เข็มกลัดนี้เหมือนกัน อ่า นั่งอยู่บ้านวิจารณ์ธนาธรอ่ะ ซี เอส ไอ แอล เอ มาดูนะครับอันนี้ก็บอกว่า ฝากเพื่อนๆช่วยกันส่องด้วยว่า ส่องด้วยครับว่า มี VVIP อีกไหมที่ติดเข็มกลัดพระราชทานกับเข็มที่ระลึก ในงานฉลองรอสิบเมื่อพระชนมายุหกสิบพรรษา คู่กันแบบนี้ อ่ะนี่ก็ท่านทักษิณท่านอ้น พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร ท่านธรรมนัส ท่านอาจารย์วิษณุอ่ะ อ่ะนี่ครับอันนี้ก็ ท่านอ้นอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะดูตรงนี้ อ่า อย่าเอาผมมายุ่งกับนักการเมืองหรือพรรคการเมือง ไม่มีความปรารถนาที่จะยุ่งการเมืองเข็ม ก็เห็นประชาชนติดกันเยอะแยะเข็มก็เห็นประชาชนติดกันเยอะแยะเอา อ่ะทีนี้ดูต่อนะครับมาดูเข็มกลัด ของ VVIP อ่ะอันนี้ก็ เมื่อกี้ท่านที่กล่าวไว้แล้วก็ จะให้พูดถึงนะครับนี่อันนี้ท่าน รัฐมนตรีสมศักดิ์ ท่านรัฐมนตรีสุริยะ ท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์ ก็ติดเข็มกลัดนี้ครับเออ แล้วเป็นเข็มกลัดอะไรนะ เป็นรายการสงสัยไหม ถอดรหัสเข็มกลัด VVIP นะ อันนี้เราดูไปแล้วนะ อันนี้ท่านก็ได้โพสต์ใน Facebook นะเนี่ยยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกหกเนี่ย ขออย่าเอาผมโยง กับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไม่มีความปรารถนา ที่ยุ่ง การเมืองเลยเข็มก็เห็นประชาชนติดกันเยอะแยะอ้าว สรุปใคร ใครเลียนแบบใครใครติดใครเออน่าสนใจนะ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือ Facebook ของท่านเลย นี่นะครับเนี่ยเขียนเหมือนกันนะขอความกรุณาอย่าเอาผม มาโยงมาเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไม่มีความปรารถนาที่จะยุ่งเรื่องการเมืองเลยเข็ม เข็มก็เห็นประชาชน ติดกันเยอะ ไทยรัฐทีวีครับก็นำเสนอเหมือนกัน ส่องเข็มติดหน้าอกท่านอ้นทักษิณ เข็มกลัดพระราชทานมวกรสิบพระชนมายุหกสิบพรรษา เข็มที่ระลึกพระราชทาน บรมราชาภิเษกรอสิบครับ บนโลกทวิตเตอร์ก็แซะอะไร ไม่แซะมาแซะเข็มกลัดนะ ก็คุณพิธาก็ติดนะ คุณหญิงหน่อยก็ติดเข็มกลัดครับ คุณช่อก็ติดคุณธนาธรก็ติดเข็มกลัดนี้ ท่านอาจารย์ปิยบุตรก็ติดเข็มกลัดนี้นี่เข็มที่ระลึก เข็มบรมราชาภิเษกเข็ม หกสิบพรรษาอันนี้สั่งซื้อได้ นี่ฮะอ่ะนี่คุณทิมพิธาก็ติดคุณหญิงหน่อยก็ติดเข็มกลัดนี้ ถูกที่สุดอ่ะนี่เขาขายกันนะ เข็มพิธีเข็มที่ระลึกเข็มรอสิบ พระพันปีหลวงเข็มกลัด รอสิบ เก้าสิบห้าบาท อันนี้ร้อยสามสิบหกบาทอันนี้เก้าสิบห้าบาทเออ อ่านี่คุณช่อก็ติดนะ คุณธนาธรก็ติด อาจารย์บุตรก็ติดภาพนี้ก็น่าจะสักสี่ไม่ใช่สิสองพันห้าร้อย หกสิบสอง สี่ปีที่แล้วครับสี่ปีที่แล้ว ตอนที่เป็นพรรคอนาคตใหม่นะ น่าจะเขาติดกันก่อนแล้วไม่มาดังช่วงนี้ นี่ฮะอันนี้ท่านอ้นนี่ ก็คงหลายคนจะสังเกตเห็นท่านอ้นก่อนล่ะแล้วท่านทักษิณ เข้ามา นี่แหละครับเหมือนกันเลยเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ นี่หกสิบ พรรษา สองห้าห้าห้า ก็คือตอนนั้นในหลวงเราก็ หกสิบพรรษานะครับท่าน เกิดสองพันสี่ร้อย เก้าสิบห้า นี่เลยอันนี้ เขาบอกว่าเป็น Royalist Collection เข็มกลัดหกสิบพรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เข็มที่ระลึกตาพระราชสัญลักษณ์พระราชบรมราชาภิเษก พลเอกประยุทธ์ก็ติดครับนี่ พลเอกประยุทธ์ก็ติดเอาล่ะ มันสื่อถึงอะไร บอกถึงอะไร พลเอกประวิตรก็ติดครับ ต้องติดเนี่ยเออ ต้องติดครับ ท่านรัฐมนตรีธนกรวังบุญคงชนะตอนนี้อยู่รวมไทยสร้างชาติ ก็ติดครับ ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน ก็ติดครับ ท่านชาดาไทยเศรษฐ์ท่านสสชาดา อืมอ่ะติดเหมือนกันครับติดเหมือนกัน แต่อาจารย์วิษณุก็ติดเข็มกลัดนี้ ปีศรีนวลปีศรีนวลอดีตสส อนาคตใหม่และภูมิใจไทยก็ติดเข็มกลัดนี่เหมือนกันนะอันนี้ขอพูด ภาษาเหนือนะครับ แต่นะผมเป็นคนเชียงใหม่บ้านเดียวกับปี้ศรีนวลนะ เออปี้ศรีนวลนี่เข็มเยอะเหมือนกันนะนี่ ห้อยคอนี่ ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบครับ ติดเหมือนกันครับ ต้องติดนะครับเป็นสัญลักษณ์ทำไมถึงต้องติดอ่ะ ท่านประธานชวนหลีกภัยติดเหมือนกันครับนี่ฮะ ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าก็ติดครับ ท่านอนุทินชาญวีรกุล ก็ติดครับเป็นรายการครับ ท่านรัฐมนตรี วราวุฒิ ศิลปะอาชา ติดเหมือนกันครับ อ่านี่ท่านทักษิณนี่เข็มนี่ดูชัดๆเลยครับแฟนรายการ แฟนรายการอยากได้ไหม ผมชักจะอยากติดขึ้นมากับเขาเหมือนกันแหละแต่เราจะติดได้หรือเปล่าเถอะอ่าเดี๋ยวมาเฉลยคำตอบกัน อ่าเข็มรัชกาลที่สิบครับ เข็มกลัด VVIP อ่ะทีนี้มาตรงนี้ รู้จักเข็มที่ระลึกรอสิบท่านอ้นทักษิณติดกับไทย เข็มกลัดพระราชทานใครใส่ได้บ้างนี้จาก เว็บไซต์ ไทย เดอะไทเกอร์ ดอท คอม นะครับ เขาบอกว่าส่องมาที่เข็มหน้าอกรอสิบท่านอ้นทักษิณ กลัด ปกเสื้อติดกับไทยใครสามารถติดได้บ้างพร้อมข้อกำหนดในการติดประดับเข็มพระราชทานและเข็มที่ระลึก รอสิบตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดไว้ ชวนทำความรู้จักเข็มพระราชทานและเข็มที่ระลึกรอสิบที่ติด บนหน้าอกท่านอ้นวัชเรศวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและอดีตนายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตร ประกอบด้วยเข็มกลัด พระราชทานมวกรสิบพระชนมายุหกสิบ พรรษาและเข็มที่ระลึก พระราชพิธีบรมราชาภิเษกรสิบ หลังจากที่มีคนตาดีสังเกตเห็นท่านอ้นทักษิณและนายกทักษิณ ต่างประดับเข็มกลัดที่อกบนเครื่องแต่งกายเหมือนทำให้หลายท่านสงสัยว่าเข็มติดหน้าอก เครื่องประดับดังกล่าวมาจากไหนและใครสามารถสวมใส่ในที่สาธารณะได้บ้าง อันนี้มีวิธีติดนะมีวิธีติดเหมือนกันเขาบอกว่า วิธีติดเข็มขัดวิธีติดประดับเข็มที่ระลึกรอสิบเข็มกลัดพระราชทาน ตามประกาศคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ สี่หกสองทับสองห้าหกสอง เรื่อง การประดับเข็มที่ระลึก ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุคำสั่งว่า ตามที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้ดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึก ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เพื่อให้ประชาชนทั่วไป ซึ่งรวมถึงข้าราชการได้อัญเชิญไปประดับในช่วง พระราชพิธีบรมราชาภิเษกดังนั้น เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีให้ปฏิบัติ ให้การปฏิบัติในการประดับเข็ม ที่ระลึกตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบ เครื่องแบบทหารเป็นไปด้วยความถูกต้องและเหมาะสมจึงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีประดับไว้ดังนี้ คนที่จะประดับนะครับหนึ่งเกณฑ์การติดเข็มกลัด รอสิบเข็มพระราชทานหนึ่งผู้มีสิทธิ์ประดับเข็ม ที่ระลึก บรมราชาภิเษก พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองได้แก่ข้าราชการทหาร นักเรียนในสังกัดกลาโหมทหารกองประจำการ พนักงานราชการและลูกจ้างในสังกัดกลาโหม สองการประดับเข็มที่ระลึก ตราสัญลักษณ์พระบรมราชาภิเษก พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองให้ประดับกับเครื่องแบบทหารได้ทุกชนิด ยกเว้นเครื่องฝึกแบบฝึกและเครื่องแบบสนาม โดยประดับที่อกเสื้อเบื้องขวานี่เบื้องขวาเหนือกระเป๋า และป้ายชื่อหากประดับเข็มที่ระลึกร่วมกับเข็มที่ระลึก งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องใน พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้ประดับเข็มที่ระลึก ในระดับเดียวกัน โดยด้านขวาของเข็มที่ระลึกงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และกรณีประดับร่วมกับ อักษรพระปรมาภิไธยย่อวปร หรือกรณีประดับร่วมกับอักษรพระปรมาภิไธยย่อ หรืออักษรพระนามาภิไธยย่อ ของหน่วยทหารรักษาพระองค์หรือหน่วย ทหารในพระองค์ประดับเข็มที่ระลึกไว้ด้านล่างของอักษรพระปรมาภิไธยย่อหรืออักษรพระนามาภิไธยย่อดังกล่าว ตามตัวอย่างภาพประดับเข็มตามคำสั่งแนบท้าย คำแนบท้ายคำสั่งนี้สามนี่ครับห้ามนะ ห้ามประดับเข็มที่ระลึกตาสัญลักษณ์ใน พระบรมราชาภิเษก พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองไปในงานอวมงคลเช่นงานศพเป็นต้นนะงานศพใส่ไปไม่ได้นะ นะดูนะครับ อย่างไรก็ตามนะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนัก ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีประกาศจำหน่ายเข็มที่ระลึก ตราสัญลักษณ์พระบรมราชาภิเษกให้แก่คณะรัฐมนตรี ก่อนเปิดจำหน่ายให้แก่ประชาชนทั่วไป วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ถนน พระรามหกโดยจะเปิดรับบัตรคิว หกนาฬิกาเป็นต้นไปจำนวน สองหมื่น เข็ม จำหน่ายราคาเข็มละ สามร้อย บาทนะครับพร้อม จำหน่ายเสื้อโปโล สีเหลืองประดับตราสัญลักษณ์จำนวน สองหมื่น ตัว จำหน่ายในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท นี่ครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันส่อง VVIP อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง ครับแฟนรายการครับ เข็มกลัด VVIP ที่พูดถึงกันแล้วนั่นน่ะ สรุปสรุปนะครับสรุป สรุปเป็นอย่างไร เอาที่ผม ที่ผมเห็นนะ ที่ผมเห็น ผมเห็น หลายๆคนก็ติดนะครับเอาที่ผมเห็นกับตัวเองเลยนะ เมื่อวัน ศุกร์ ไม่วันศุกร์หรือเปล่า ใช่เมื่อวันศุกร์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับ ผมไปที่รัฐสภา ตอนนั้นผมก็ยังเอ๊ะก็ยังไม่เข้าใจนะเข็มขัดเนี่ย ต้องเป็นคนพิเศษหรือว่าใครติดหรือเปล่า นะ ก็ไปเจอท่านสสเทิดชาติ จังหวัดเชียงรายเดินมาพอดี ซึ่งตอนที่ช่วงหาเสียงเนี่ย ทางคณะของคุณอาสุธรรม ตอนนั้นท่านเป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยนะ ไปหาเสียงซึ่งตอนนี้คุณอาสุธรรมก็เป็นสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย ผมก็เจอสสเทิดชาติ ก็พูดภาษาเหนือกัน โอ้นี่ใส่เข็มกลัดของในหลวง ตีท่านทักษิณกับท่านอ้นใส่ตัว ผมก็เลยถามว่าเข็มกลัดนี่ได้ได้แต่ใดมา โอ้ได้มาเมินแล้ว ได้มาเมินแล้วนะ ก็ติดก็ติดมาเมินละ ใครติดก็ได้กะ ท่านสสตอบว่าแม่นใครติดก็ได้ บอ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 มีอะไรอย่างนะ ก็หันต้องมีคนใหญ่คนโตใส่นะบ่ใจ ไพ่ใส่ก็ได้ ติดมาเมินแล้ว คือติดมานานแล้วนะครับ ติดมานานแล้ว แล้วก็ พี่ที่คณะทำงานด้วยกันชื่อพี่บุญเลิศกับพี่บุญลือ นุ้ยเมือง เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการของคุณอาสุธรรมแสงปทุมสสเพื่อไทยครับ ท่านก็ติดเข็มกลัดนี่เหมือนกัน ก็ติดมานานแล้ว ตอนแรกผมก็ยังมึนๆงงๆว่าเอ๊ะ ต้องเป็นคน แบบ VVIP หรือว่าต้อง เป็น บุคคลพิเศษหรือเปล่าเข็มกลัดเนี่ยถึงจะได้มา อารมณ์คล้ายๆเครื่องราชเหมือนกัน อย่างนั้นหรือเปล่าสรุปพี่บุญเลิศพี่บุญลือก็ติดติดมาติดมาเหมือนกันครับ ติดมาเหมือนกัน ก็ติดอ่ะต้องมีวิธีติดของเขานะครับ สรุปสรุปก็คือเข็มกลัดนี้นะครับเข็มกลัดนี้ ไม่มีอะไรพิเศษ ใครก็มีได้นะครับ ถ้ามีก็หาซื้อมาติดได้นะครับติด ก็เป็น เป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ความจงรักภักดีกับ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สรุปใครก็ติดได้นะใครก็ติดได้ เดี๋ยวผมว่าจะลองหามาติดได้ดีกว่านะติดได้จะได้เป็น VVIP กับเขาสรุปว่าใครก็ติดได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฟนรายการ อยากจะได้มาติดนะครับเป็นเครื่องประดับนะเป็นเครื่องประดับ เหมือนกับเราประดับใส่ใส่สูทใส่ไทนะครับใส่ ก็ เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ อ่าอีกอย่างก็คือเป็นความเท่ด้วยแล้วกันนะ แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงการ จงรักภักดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ก็เหมือนกับ เครื่องแบบด้วยละกันอย่างเงี้ยนะ ก็ลองหามาติดกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองหามาบ้างนะครับ สรุปก็คือ ฟันธงไม่มีอะไรในกอไผ่ ใครใครก็สามารถติดเข็มกลัด VVIP นี้ได้ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับวันนี้ผมมา เฉลยคำตอบให้แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับหวังว่า จะชอบในคลิปนี้แฟนรายการชอบก็ฝากแชร์ไปหน่อย แชร์ไปหน่อยจะได้ จะได้ รู้กันแล้วสักทีว่าใครใครก็สามารถติดเข็มกลัด VVIP นี้ได้ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ